โอเคขออนุญาตเปลี่ยนไมค์นิดนึงนะครับ ป๋านะครับป๋านุพงศ์ครับป๋าได้ยินไหมครับ ป๋าได้ยินป๋าอาเมนนะครับ อ๋อแล้วก็ทักทายพี่น้องทางลำพูนด้วยนะครับเจ๊เล็กครับเจ๊เล็กพี่อิทนะฮะอยู่ไหมครับพี่เจ๊ใหญ่พี่หัสดีครับ เอเมนไหมครับพี่สุเป็นขึ้นมาแล้วนะครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับที่ พี่น้องได้ยินผมนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะครับพี่น้องวันก่อนเนี่ยลูกชายผมครับเดฟจู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ถามว่าเอ้าป๊าป๊าปีนี้เราไม่หาไข่ไก่เหรออย่างเงี้ยพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ครับแม้ว่าปีนี้เราจะไม่ได้หาไข่ไก่ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องปีหน้าเราจะหาร่วมกันครับพี่น้องแล้วก็เราเชื่อว่าโดยพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ครับพี่น้องเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยจะเข้าสู่เหตุการณ์ปกติโดยเร็วโดยพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับพี่น้องครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้วเอเมนไหมครับ เอเมนนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์พิเศษครับพี่น้องเราอาจจะไม่ค่อยได้พบกันไม่เป็นไรนะครับพี่น้องผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนี่นะครับพี่น้องอยู่บ้านหรือว่าพี่น้องอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย ก็อาจจะถ่ายคลิปสั้นๆนะครับหรือว่ารูปถ่ายก็ได้แล้วก็ลงในกลุ่มไลน์เหนือเกล้านะครับเราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวกันครับพี่น้องเหมือนอย่างที่ป๋าอนุพงษ์ลงว่าเออกำลังอ่านหนังสืออยู่อะไรอย่างนี้นะครับพี่น้องพี่น้องทำอะไรก็ อาจจะถ่ายรูปแล้วก็บรรยายนิดนึงให้เรารู้ครับพี่น้องเราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของกันและกันครับพี่น้องครับงั้นเราก็มาร้องเพลงดีกว่าครับพี่น้องเราร้องเพลงสั้นดีกว่าแล้วก็เราก็นมัสการพระเจ้าร่วมกันแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่เทศนาเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาอัปเดตสถานการณ์แล้วก็แจ้งข่าวคราวความเคลื่อนไหวของคริสตจักรให้พี่น้องทราบนะครับขอบเจ้าอวยพรครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เสียงออกไหมครับ พี่น้องทางบ้านได้ยินผมนะครับ พี่น้องครับ มนุษย์กลัวความตายแต่ว่าข่าวดีคืออะไรครับ ข่าวดีคืออะไรครับขอดังหน่อยครับมนุษย์กลัวความตายแต่ข่าวดีคืออะไรครับวันนี้คือวันอะไรครับ วันอีสเตอร์นะครับข่าวดีคือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้วนะครับ ครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้วเอเมนไหมครับพี่น้องครับ ถ้าเอเมนพี่น้องปรบมือดังๆเลยครับพี่น้องพี่น้องอยู่ที่บ้านปรบมือดังๆเลยครับ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับปรบมือสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าเช้านี้ด้วยครับพี่น้องปรบมือดังๆเลยครับ แล้วก็พี่น้องครับปรบมือสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าท่านอาจารย์สบายแสงสว่างด้วยครับปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องปรบมือดังมากนะครับผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยเตรียมปากกานะครับเตรียมปากกาแล้วก็เตรียมสมุดหนังสือจดไว้ไว้ใกล้ๆนะครับเพราะว่า ผมจะบอกให้พี่น้องเนี่ย พี่น้องเนี่ยช่วยจดเลขที่บัญชีนี้นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเราเป็นการไลฟ์สดครับเราไม่มีการนมัสการที่คริสตจักรเนาะเพราะนั้นการเดินถุงถวายเนี่ยก็จะไม่มีเผื่อพี่น้องบางท่านอาจจะมองในกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับผมจะ อ่านพี่น้องฟังนะครับว่าพี่น้องสามารถที่จะร่วมถวายทรัพย์นะครับหรือว่าถวายสิบลดเนี่ยได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะเลขที่บัญชี แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง แปด นะครับอีกครั้งหนึ่งครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลขที่บัญชี แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง แปด นะครับพี่น้อง ก็พอพอเราเสร็จตรงนี้พี่น้องก็ค่อยโอนเงินก็ได้นะครับพี่น้องจะโอนด้วย iBanking ก็ได้หรือว่าพี่น้องจะไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็โอนได้นะครับหรือว่าวันจันทร์พี่น้องจะไปโอนที่ธนาคารก็ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ไปโบสถ์แต่คริสตจักรจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายครับพี่น้องเรายังมีค่าน้ำค่าไฟแล้วก็มีผู้รับใช้ที่ต้องดูแลไม่ใช่แค่ผู้รับใช้ในคริสตจักรเราครับพี่น้องครับเรามีคริสตจักรเราเป็นคริสตจักรแม่ในทางภาคเหนือครับเราต้องดูแลผู้รับใช้ในทางภาคเหนือด้วยก็เชิญชวนพี่น้องครับที่จะมีส่วนในการถวายสิบลดแล้วก็ถวายซ้ำครับตามเลขที่บัญชีนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องครับอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงสถานการณ์พิเศษครับพี่น้องผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพี่น้องครับเวลาทานข้าวให้เรา ใช้ช้อนตัวเองครับพี่น้องครับตักเข้ามาตักมาในจานของเราแล้วก็เรากินช้อนตัวเองครับแล้วกินร้อนนะครับพี่น้องแล้วก็ล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากใส่แมสนะครับปกติคือตอนนี้ผมคุยอยู่ผมกำลังพูดอยู่ผมก็เลยถอดแมสออกครับพี่น้องแต่ว่าปกติเนี่ยจะใส่แมสตลอดก็ อยากจะเชิญชวนพี่น้องครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับวินัยตรงนี้ครับพี่น้องครับเพื่อหยุดยั้งการแพร่เชื้อครับแล้วก็คือบางทีเราแน่ใจว่าเราไม่เป็นอะไรหรอกแต่ว่าคนอื่นไม่มั่นใจครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจเนี่ยให้เราใส่แมสดีกว่าครับพี่น้องใส่แมสแล้วก็ ไม่ว่าจะไปไหนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน หรือว่า ไปไหนมานี่พี่น้องครับล้างมือนะครับพี่น้องแล้วก็กินร้อนครับพี่น้องแล้วก็ใช้ช้อนของตัวเองนะครับ อยากจะบอกพี่น้องว่าทางคริสตจักรนะครับท่านอาจารย์สวายแล้วก็ทีมอำนวยการแล้วก็ตลอดจนผู้นำทุกท่านเนี่ยคิดถึงพี่น้องทุกท่านเสมอนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่นะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้มาเจอกันที่คริสตจักรแต่พี่น้องครับท่านอยู่ในคำอธิษฐานของเราเสมอนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่อยากจะให้ทางคริสตจักรเนี่ยอธิษฐานเผื่อท่านเป็นพิเศษครับท่านสามารถที่จะ เมสเสจมาได้นะครับพี่น้องจะส่งเป็นไลน์ก็ได้นะครับส่งทางไลน์ก็ได้หรือว่าทาง Facebook ก็ได้หรือว่าจะโทรมาหาน้องอีฟก็ได้นะครับพี่น้องสัปดาห์นี้เนี่ยเราขอบคุณพระเจ้าเป็นสัปดาห์อีสเตอร์นะครับพี่น้องเอ่อเป็นสัปดาห์แห่งครอบครัวด้วยนะครับพี่น้องวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่เมษายนนี้เป็นวันครอบครัวนะครับพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้น ก็เป็นโอกาสที่ดีครับพี่น้องที่เราจะมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันทุกปีเนี่ยบอกว่าเป็นวันครอบครัววันครอบครัวแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกันเพราะว่ามันตรงกับวันสงกรานต์ด้วยขอบคุณพระเจ้าปีนี้มีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวนะครับเราก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานมัสการอธิษฐานกับพระเจ้านะครับพี่น้อง พี่น้องครับอยากกันนั้นเลยขอพี่น้องอธิษฐานตามผมแล้วกันครับเราจะอธิษฐานตามพระเจ้าคำของพระเจ้าครับพี่น้องพูดตามผมนะครับผมพูดแล้วพี่น้องก็พูดตามผมเลยนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย
ผู้ทรงสถิตในสวรรค์
ผู้ทรงสถิตในสวรรค์
ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ
ขอให้พระนามของพระองค์ เป็นที่เคารพสักการะ
ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่
ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่
ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์
ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์
ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไร
ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไร
ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก
ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก
ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน
ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน
แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย
แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ในการวันนี้
ในการวันนี้
และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์
และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์
เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น
เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น
และขออย่านำข้าพระองค์
และขออย่านำข้าพระองค์
เข้าไปในการทดลอง
เข้าไปในการทดลอง
แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย
แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย
เหตุว่าราชอำนาจ
เหตุว่าราชอำนาจ
และฤทธิเดช
และฤทธิเดช
และพระสิริ
และพระสิริ
เป็นของพระองค์
เป็นของพระองค์
สืบๆไปเป็นนิจ
สืบสืบไปเป็นนิจ
เอเมนครับพี่น้องครับถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ครับสัปดาห์หน้าเราก็ยังมีการไลฟ์สดกันตามปกตินะครับแต่ว่าฝากพี่น้องไว้ในคำอธิษฐานครับเราเชื่อว่าภายในเร็วๆนี้เราจะได้กลับไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเอเมนไหมครับพี่น้องครับเอเมนครับ